กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ว่าก็สวยงามอยู่นะครับเนี่ย ไม่ค่อยดำปีเท่าไหร่ครับท่านปกติแล้วมันจะดำปีมากกว่านี้ครับแต่เหรียญนี้ รู้สึกว่า จะคมชัดเจ๋วพอสมควรนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะครับท่านจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ ผลิตจำนวนเท่าไหร่และที่สำคัญเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นั้นรู้สึกว่าจะหากันยากอยู่หน่อยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอเลยครับ ยู เอ็น ซี ครับเพราะว่ากองกระสอบเก็บไปทำลายแทบจะหมดอยู่แล้วเรามารอดแล้วครับ เรามาดูว่าเหรียญนี้ ลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านเราดูสิครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยสวยงามไหม โอเคมากนะครับคมชัดเจ๋วมากครับท่านรอยขีดข่วนก็มีครับแต่นิดๆหน่อยๆครับท่านไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับดูดีนะครับเนี่ย คมชัดเจ๋วมากครับท่าน แต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านั่นแหละครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับ เหรียญอย่างนี้ล้างออกนะครับไม่ใช่ว่าล้างไม่ออก ผมทดลองมาเรียบร้อยแล้วครับล้างมา แล้วก็เก็บไปเรียบร้อยครับไม่แกะออกมาอีกแล้วเพราะว่าถูกอากาศเราจะเป็นอีกแนวหนึ่งทันทีเลยนะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับขอบเฟืองโอ้โหพลิกขึ้นมาเจอจ้าเอเลยครับสอง จุดเลยครับเนี่ยแต่อยู่ขอบริมนะครับท่านไม่อยู่ตรงกลางนะครับขอบริมนะครับรอยบุบรอยบี้นี่ครับ หมุนไปเรื่อยๆเขาจะมีอีกไหม มีอยู่แค่สองจุดขอบเหลี่ยมแค่นั้นเองครับนี่ครับสามจุดโอ้เหรียญนี้ไม่รู้ ไม่สมบูรณ์แบบแล้วครับเหรียญนี้ครับรู้สึกจะเละไปหน่อยครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับเก็บได้ครับท่านเพราะว่ามันทุกวันนี้ถ้าท่านที่จะหาเหรียญพระเศียรเล็กแล้วก็ ยากมากครับท่านแต่ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่โอเคครับ จะหาเจออยู่ครับ ทุกวันนี้ครับส่วนมากเลยเจอแต่รอสิบเท่านั้นนะครับเท่าที่ผมไปแลกมาอยู่ที่ธนาคารทุกวันนี้นะครับท่าน มาดูด้านหลังดีกว่านะครับท่าน ว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ โอเคครับชัดเจนแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้มัวมัวอยู่ ประเทศไทยครับอักษรบิลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสำหรับอักษรบิลนี้สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลเลยทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านเพื่อที่จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านสองห้าสามเจ็ดนะครับ ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามเจ็ดเนี่ยรู้สึกว่าจะผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาในล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเลยครับโอ้โหเยอะจริงๆครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านยังมีเศษสามสิบเอ็ดเหรียญอีกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะจริงๆนะครับท่าน ในระดับยู เอ็น ซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอดิบพอดีครับท่านก็สมควรแล้วครับเพราะ จำนวนการผลิตเยอะเหลือเกินครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกว่าเศษๆเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับเยอะมากเลยนะครับท่าน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี ครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นเลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ